ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้โยพาเพื่อนที่เซ็นทรัลบางนานะครับโยพาเจ้าโชคดีมากินไฟนะครับของสถานี e โบนนะก็ง่ายๆเลยครับมีบัตรใบเดียวแตะปุ๊บไฟเข้าเรียบร้อยแล้วมาหาอะไรกินกันครับผมโอเค วันนี้โยจัดซิสเลอร์เลยครับเขามีบุฟเฟ่นะปังจุกจุกบุฟเฟ่ชีสโทสต์นะก็เป็นขนมปังชีสโทสต์ที่ปกติเขาจะแจกนะเมนูละหนึ่งชิ้นเท่านั้นนะวันนี้โยจัดไปเลยครับอ่านี่ชิ้นที่ สอง ชิ้นที่สามแล้วนะจัดไปครับเกียนนี้กินกับซุป mushroom นะครับโอเค ชิ้นที่ สี่ ชิ้นที่ ห้า ตามมาครับไม่หยุดยั้งนะกินกับสลัดเลยครับผม <laughs> อร่อยมากเลยครับเพื่อนๆโอ้โยชอบมากเลยนะบุฟเฟ่นะเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะคือออเดอร์อะไรก็ได้แล้วเพิ่มไป ยี่สิบ บาทก็จะได้บุฟเฟ่ชีสโทสต์ไม่อั้นนะน้ำดื่มด้วยนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคจัดไปครับชิ้นที่ หก ชิ้นที่ เจ็ด ตามมาแล้วครับกินไปเรื่อยๆครับกินไปเรื่อยๆครับโอ้โหกินกับสลัดนี่มันฟินๆจริงๆครับแหมขนมปังนะตัวชีสเนี่ยเขา grill มากำลังดีเลยนะโยชอบเลยมันหอมหอมนะครับเพื่อนๆโอเคครับโยก็กินเรื่อยๆนะครับไม่หยุดยั้งนะครับกินไปด้วยกับสลัดแล้วก็เอานี่เลยครับอีกมือหนึ่งก็จัดไปเลยครับเอาชีสโทสต์เข้าปากนะโอเคครับเพื่อนๆเรามาดูเวลากันครับตอนนี้ผ่านไปทั้งหมด สามสิบสาม นาทีแล้วนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปต่อชิ้นต่อไปกันครับแล้วก็ชิ้นที่ แปด ชิ้นที่ เก้า นะครับก็ตามมาครับโยจัดกับซุปมะเขือเทศนะโอเคครับจัดไปเลยครับซุปมะเขือเทศนะสำหรับชิ้นที่ แปด ชิ้นที่ เก้า นะก็กินเรื่อยๆครับพนักงานเขาก็จะมาถามนะครับว่าจะเพิ่มไหมรับเพิ่มไหมนะครับโอเคโยก็ออเดอร์ไปเรื่อยๆครับแล้วก็ชิ้นที่ สิบ และ สิบเอ็ด นะครับก็จัดไปเลยครับกับนี่เลยครับสลัดผักกันนะครับโอเคครับตักผักนู่นผักนี่มาปนกันมั่วซั่วไปหมดนะครับแล้วก็นี่เลยครับเอาชีสโทสต์เข้าปากนะครับอืมเคี้ยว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 อร่อยจริงๆครับเพื่อนๆครับบุฟเฟ่นะเพิ่ม ยี่สิบ บาทนะ <laughs> นี่เขาก็มาถามแล้วครับโยบอกว่าเดี๋ยวเอาเพิ่มอีกชิ้นเดียวก็พอครับผมมันเริ่มอิ่มแล้วนะโอเคครับผมอ่ะผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงสองนาทีนะครับเพื่อนๆครับเรากินนะชีสโทสต์ไปสิบเอ็ดชิ้นแล้วเพื่อนๆโอเคชิ้นที่สิบสองมาแล้วครับอย่าหยุดยั้งครับโยก็ไปตักไอ้พวกมะเขือเทศกับอ่าสาหร่ายมานะโอเคครับกินชีสโทสต์กับตัวมะเขือเทศกับสาหร่ายนะก็ฟินๆไปอีกแบบหนึ่งครับเพื่อนๆโอเคหมดเรียบร้อยแล้วครับสิบสองชิ้นนะก็คิดว่าน่าจะพอแล้วนะครับโอ้โหมันแน่นแล้วครับต่อไปก็เป็นอ่า station ผลไม้แล้วนะโอเคครับด่านผลไม้แล้วก็อย่าหยุดยั้งครับกินไปเรื่อยๆครับนี่สับปะรดแก้วมังกรนะแตงโมแคนตาลูปนะจัดให้หมดครับเพื่อนๆครับโอเคครับเราก็กินไปให้มันเรื่อยๆนะแล้วก็ ไปเพิ่มมาอีกครับผมก็เป็นผลไม้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะก็คือเป็นโยเกิร์ตสตรอเบอรี่กับ สับปะรดเชื่อม <laughs> นี่ของโปรดอยู่เลยนะมันหวานหวานนะแหมกินแล้วแบบสมองสดใสร่าเริงมากเลยนะครับโยชอบชอบเนี่ยนะครับผมก็คือจะเป็นสับปะรดเชื่อมนะโยก็เอาสับปะรดจริงปนมาด้วยแล้วก็โยก็เอาโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นะโปะเข้าไปครับโอ้โห ใครชอบของหวานนะ จะอร่อยมากนะเมนูนี้นะครับเพื่อนๆโอเคโยก็กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเราใช้เวลาอยู่ที่ซิสเลอร์ทั้งสิ้นนะอ่ะมาดูกันหนึ่งชั่วโมงสามสิบเก้านาทีนะกินขนมปังชีสโทสต์ไปสิบสองชิ้นนะครับเพื่อนๆครับโอเคครับเรียบร้อย mission complete นะเราก็กลับบ้านนะครับเจ้าโชคดีก็มีไฟเกือบเต็มแล้วนะเพียงพอใช้ทั้งสัปดาห์